สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีคลิปดวงความรักของชาวราศีเมถุนประจำปักหลังเมษายนมาฝากกันนะคะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนะคะ ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ดูกันเป็นแนวทางเอาไว้เตรียมรับมือกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะ จริงๆพอมันเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอาจจะไม่ตรงกับชาวราศีเมถุนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ เราก็ลองดูก่อน ลองดูเรื่องราวของมันก่อนนะคะ ว่าเป็นเรื่องราวใกล้เคียงกับของเราหรือเปล่านะคะ ถ้าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเออไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ หรือเราจะดูสนุกสนุกเหมือนดูหนังดูละครก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับที่บอกเขาบอกว่าดูละครแล้วย้อนดูตัวเรานะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนานะคะ เอาละเรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ปัจจุบันของคนโสดราศีเมถุนช่วงแรกเป็นคนโสดก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะช่วงที่สองก็จะเป็นในส่วนของคนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ไพ่ของคุณนะปัจจุบันนะคะ ราชินีถ้วยนะคะ ราชาไม้ The World แล้วก็สิบถ้วยนะ มันเหมือนกับว่านะถามว่าคุณเองตอนนี้มีความสุขสบายใจดีไหมดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าในความรู้สึกของคุณมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในใจคุณ คุณรู้สึกรู้สึกดีกับใครบางคนนะคะ คนคนนั้นนะต้องบอกว่าเป็นคนที่ที่โอเคมากๆเลยหน้าที่การงานดีมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าก็อาจจะอาจจะเป็นคนที่คือจริงๆอาจจะเป็นไปได้ทั้งคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ทำไมถึงคิดว่าอย่างนั้นด้วยความที่พอมีราชินีถ้วยเนี่ย ราชินีถ้วยบ่งบอกถึงคนที่บางทีเอ่อชอบที่จะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ บางทีอาจจะบางท่านอาจจะหมายถึงคนใหม่ที่เข้ามาคุยกับเรานะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ และอาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้วก็ได้เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายหรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในตอนนี้ ซึ่งถ้าเขาคนนั้นเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในตอนนี้ นั่นหมายความว่าตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาแต่ว่าไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์เพราะว่าก็รู้อยู่ว่ามันไม่ถูกต้องนะคะอาจจะเป็นการแอบรักแอบชอบหรือบางทีเรารู้สึกดีกับใครแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดไปไกลถึงว่าเออมันจะต้องเป็นพัฒนาความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นไปได้หรือบางทีอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายอย่างที่บอกนะคะหรือบางทีอาจจะเป็นคนเก่าก็เป็นไปได้คือด้วยความที่พอมันมีสิบถ้วยเนี่ยแล้วสิบถ้วยสำหรับนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับความรู้สึกดีแต่มันจะมีความเศร้าหรือมีความไม่สบายใจมีความผิดหวังเสียใจอยู่ตรงนี้มันเป็นความรู้สึกดีความรู้สึกอบอุ่นที่ปนความผิดหวังปนความเจ็บปวดนะคะ ไม่ไม่ใช่แบบว่าอู้ยิ้มชื่นบานชื่นมื่นก็ไม่ขนาดนั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยถามว่าแล้วคุณเองตอนนี้โสดไหมด้วยหน้าไพ่คิดว่าคุณโสด เพียงแต่ว่าหัวใจไม่ว่างอย่างที่บอกนะคะ แต่ว่าคุณก็พยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้านั่นแหละนะคะ บางท่านเป็นช่วงที่พยายามทำงานเยอะๆ พยายามที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตใหม่นะคะ เพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าให้ได้ เพื่อที่จะปล่อยวางเรื่องราวในอดีต แต่กระนั้นก็ตามแต่นะคะ บางทีเวลาอยู่คนเดียวนะ ชาวราศีเมถุนอดไม่ได้นะคะ อดไม่ได้ที่จะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆสำหรับบางท่านนะคะ ทีนี้ โดยสรุปนะคะ ณ ตอนนี้สิ่งที่คุณเจออยู่ในตอนนี้คือเอ่อมีใครบางคนอยู่ในใจนะคะ แต่จะแสดงออกมากน้อยแค่ไหนหรือเอ่อมั่นอกมั่นใจว่าจะพัฒนาหรือเปล่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ แต่โดยรวมแล้วความเครียดความกดดันไม่ได้ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรนะคะ เป็นแค่ความไม่มั่นใจ หรือเป็นความรู้สึกดีที่ไม่กล้าแสดงออกไม่ค่อยกล้าพูด แล้วก็ไม่ได้คาดหวังถึงอนาคตเท่าไหร่นะคะ หมายถึงอนาคตในเรื่องของความรักนะคะ แต่อนาคตในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิตของคุณ คุณค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้วในปักหลังเมษายนล่ะนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ได้เด็กถือถ้วย The Chariot ราชาเหรียญแล้วก็สี่ถ้วยนะ มีเด็กหนีถือถ้วยกับสี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยแน่นอนนะคะว่า มีโอกาสสูงที่ใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งอาจจะเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้แล้ว หรืออาจจะเข้ามาในช่วงปักหลังเมษายนก็เป็นไปได้นะคะ แต่คุณเองคุณรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอนมีคนเข้ามานะคะ เอ่อ เพียงแต่ว่าถามว่าคุณโอเคหรือยังในการที่มีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณยังนะคะ อุปสรรคคือความเป็น The Chariot กับราชาเหรียญบ่งบอกถึงว่าคุณมีเรื่องที่ต้องจัดการค่อนข้างเยอะนะคะ มีเรื่องจัดการค่อนข้างเยอะ แล้วก็ภาระส่วนตัวหน้าที่ส่วนตัวเรื่องของการงานการเดินทางอะไรต่างๆนานามันเหมือนชีวิตคุณคุณไม่ว่างนะคะ แล้วคุณก็ ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราจะต้องมาโฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือบางทีอาจจะบ่งบอกถึงว่าคุณยังไม่แน่ใจสักเท่าไหร่หรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยตกลงตกลงคนคนนี้คือคือเขาเขาจีบคุณหรือเปล่าแล้วแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขาบางทีมันมันเป็นอะไรที่ที่ยังไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ ช่วงปักหลังเมษายนอาจจะต้องดูกันยาวกว่านั้นนะคะ ดูท่าทีเขาให้ไกลกว่านั้นหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกรกฎ อาจจะเป็นธาตุดินได้ด้วยเช่นเดียวกัน พฤษภกันหรือมังกรนะคะ ทีนี้อยากจะบอกว่าเอ่อยังไม่ได้มีการพัฒนาใดๆนะคะ ปักหลังเมษายนคุณยังคงใช้ชีวิตโสดของคุณ แต่ว่าเป็นการเป็นลักษณะแบบโสดแบบมีคนคุย มั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สบายใจมากขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่าก็หันมาวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากกว่านะคะ ทีนี้ขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะสำหรับคนโสด ได้ Temperance นะคะเราก็ต้องพยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าในขณะเดียวกันคุณเองมีแนวมีแนวโน้มว่าคุณให้ความสำคัญกับงานให้ความสำคัญกับเพื่อนนะคะยังไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆในช่วงนี้ซึ่งถามว่าถูกต้องไหมคิดว่าถูกต้องละนะคะมีทั้งไพ่พระมีทั้งแฮงแมนนะคะเอ่อความโสดน่าจะเหมาะกับคุณมากกว่าในตอนนี้รอจนกว่าเจอคนที่ใช่รอจนกว่าคุณจะพร้อม มันเหมือนกับว่าปักหลังเมษายนคุณจะมีความเหนื่อยคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอเรื่องราวเก่าๆบางทีมันมันก็จะมีตามหลอนๆอยู่บ้างนะคะจริงๆต้องบอกว่าด้วยหน้าไพ่ลักษณะเนี้ยมันจะมีทั้งคนเก่าคนใหม่วนเวียนอยู่ในใจคุณนะคะมันเหมือนกับว่าพอจะก้าวพอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่พอจะเริ่มต้นความรักใหม่มันดันมีปัญหาบางอย่างในใจเราที่ทำให้ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของการทำใจหรืออาจจะเป็นเรื่องของคนที่เข้ามาคุยอาจจะยังไม่ใช่ซะทีเดียวยังไม่ถูกใจนักอยากจะดูไปเรื่อยๆหรือไม่มั่นอกไม่มั่นใจหรือคุณยังไม่อยากที่จะโฟกัสเรื่องนี้คิดว่าเอออยู่คนเดียวมันก็ดีแล้วก็ได้ทำงานที่เราชอบนะคะมีเป้าหมายอย่างอื่นที่ต้องทำแล้วก็ดูใจกันไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนนะคะไม่รีบร้อนเลยจริงๆเอาเป็นว่าความโสดของคุณนะเป็นสิ่งที่เหมาะกับคุณแล้วล่ะนะคะในปักหลังเมษายนนะคะก็พยายามที่จะก้าวต่อไป ให้แบบว่าชีวิตมันสมดุลแล้วก็ความรู้สึกมันมันมันดีกว่านี้แล้วก็พร้อมกว่านี้แล้วเจอคนที่ใช่มากกว่านี้นะคะ โอเคต่อไปเป็นคนมีแฟนนะคะ คนมีแฟนมีคนคบมีคนคุยนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ปัจจุบันก่อนค่ะ ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญห้าถ้วยเนี่ยน่าจะมีปัญหาในความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างนะคะสองเหรียญด้วย มีปัญหาแน่นอนนะสามดาบ ปัญหาอาจจะเกิดจากคนสองคนนะในความสัมพันธ์เอาใจใส่กันน้อยไปนิดนึงนะคะมีเวลาให้กันน้อยไม่ค่อยได้เอาใจใส่ไม่ค่อยได้หวานแล้วก็ปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้แบบว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆมีปากเสียงกันบ่อยๆนะคะ ต่างฝ่ายต่างยุ่งต่างฝ่ายต่างวุ่นวายในเรื่องของตัวเองนะคะ การทะเลาะเบาะแว้งของคุณสองคนมักจะมาจากเรื่องของความน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกเหมือนเออแฟนไม่รักแฟนไม่เอาใจใส่นะคะแล้วก็บางทีมันเหมือนกับ ความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในจุดที่พยายามที่จะประคับประคองให้รอดแต่จริงๆแล้วมันมันมีแนวโน้มว่ามันจะไม่รอดความสัมพันธ์ของบางท่านนะคะ ถ้าไม่หลอกตัวเองเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคนสองคนมันมันไม่มันไม่โอเคในความสัมพันธ์ ไม่มีความสุข มันเหมือนกับว่าความทุกข์ใจอ่ะความทุกข์ใจความไม่สบายใจความเครียดความกดดันขณะที่คบกันอ่ะมันเหมือนมันดีมากๆเฉพาะในช่วงแรกพอผ่านไประยะหนึ่งแล้วคุณอาจจะรู้สึกอันนี้ถ้าไม่หลอกตัวเองนะคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความทุกข์ใจมากกว่า อาจจะทั้งแฟนคุณทั้งทั้งคุณตัวคุณด้วยแต่ที่มันมายังอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าพยายามประคองไว้ไม่อยากเลิกทั้งๆที่มันมันก็ไม่ได้มีความสุขมันไม่ได้ราบรื่นนะคะแล้วล่าสุดมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณสองคนน่าจะมีปัญหาให้พูดให้คุยกันหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งพูดคุยกันที่ไม่เข้าใจอาจจะแตกหักกันกันกันไปแล้วก็ได้ในระดับหนึ่งนะคะแตกหักกันไปในระดับหนึ่งแล้วก็อาจจะต่างฝ่ายต่างก้าวออกไปละนะตอนนี้ก็แค่รอว่าเออเมื่อไหร่ถึงจะได้มาคุยเมื่อไหร่ถึงจะได้ปรับความเข้าใจกันแล้วก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าจะเอายังไงกันแน่นะคะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ที่ก็อยากให้เชื่ออยู่ว่า ความรู้สึกดีๆอ่ะ ก็ยังมีให้กันอยู่นะคะคุณยังรักเขาเขายังรักคุณนี่คือสิ่งที่จะต้องที่จะต้องแบบว่าไม่ลืมนะคะไม่ลืมไม่ว่าคุณสองคนจะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนก็ตามแต่บางทีอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันนิสัยใจคอนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการงานพื้นฐานนะคะมันเหมือนกับว่าอาจจะ อยู่ไกลกันหรือบางทีอยู่ใกล้กันแต่ว่าต่างฝ่ายต่างทำงานหรือด้วยนิสัยใจคอที่ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยชอบที่จะแบบว่าความวุ่นวายไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองแล้วมันก็จะทำให้แบบว่าเอ๊ะตกลงมันใช่หรือเปล่าประมาณเนี้ยความบางท่านก็ความต้องการไม่ตรงกันบางคนชอบสังสรรค์บางคนชอบเที่ยวแต่อีกคนหนึ่งชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆอยู่ที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ยกตัวอย่างนะคะมันอาจจะทำให้มีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เลยทำให้มีปากมีเสียงกันบ่อยๆทั้งๆที่ก็รักกันอยู่นะคะต้องบอกว่าอาจจะปัญหาอาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่พูดมาเมื่อกี้นะคะตามหน้าไพ่เนาะ ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำก็เด่นนะคะราศีกรกฎราศีตุลก็มานะคะแล้วก็อาจจะเป็นรักต่างวัยอาจจะมีเมษสิงห์ธนูด้วยก็เช่นก็ก็อาจจะมีเป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาดูขอดูความรู้สึกหน่อยก่อนที่จะดูว่าปากหลังเมษายนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ความรู้สึก ของคุณในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณได้สิบดาบนะคะอัศเด็กถือถ้วยแล้วก็เก้า เก้าไม้นะ เดี๋ยวมาดูเปิดไพ่ความรู้สึกเขาก่อนนะคะซึ่งอาจจะสลับกันได้นะคะ ของเขาได้ The Devil นะคะแล้วก็ได้ Hangman แล้วก็มีหนึ่งถ้วย คุณสองคนนะสิ่งที่รู้สึกต่อกันยังมีความรักมีความรู้สึกดีต่อกันนะของคุณมีเด็กถือถ้วยของเขามีหนึ่งถ้วยนะคะแน่นอนความรู้สึกดีๆยังมีให้กันแต่ว่าความผิดหวังความเสียใจของคุณอะตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าแทบจะไม่มีความหวังเลยนะคุณคุณรู้สึกลึกๆว่ามันอาจจะไปต่อไม่ได้มันอาจจะจบไปเลยอาจจะแบบว่าแยกย้ายกันหายไปเลยโดยที่ว่าไม่ได้กลับมาคุยไม่ได้กลับมาปรับความเข้าใจแต่คุณยังรออยู่นะคะยังพยายามจะอดทนรู้ว่าผิดหวังรู้ว่าเสียใจรู้ว่าเจ็บปวดตัวเองไม่ได้มีความสุขในตอนนี้แต่ด้วยความรู้สึกดีๆที่มันยังมีอยู่คุณก็เลยเหมือนกับว่าเออเออเจ็บปวดฉันก็จะอดทนเอาอะ รอต่อไปเรื่อยๆ รอดูว่า คือ <laughs> รอวันที่จะจบเป็นทางการ หรือรอวันที่จะมีโอกาสได้พูดได้คุยกันนะคะ เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันผ่านไปอย่างเชื่องช้า แต่คุณก็ไม่อยากที่จะตัดสินใจอะไรให้มันวู่วาม คุณคิดว่าดูไปเรื่อยๆดีกว่านะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขามันมีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะ คุณอยากที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรให้แน่ชัดก่อนค่อยตัดสินใจนะคะ คุณมีความมั่นคงในความสัมพันธ์สูงมาก มีความเป็นครอบครัวนะ มีความเป็นครอบครัว และบางทีระหว่างคุณกับเขานะอาจจะมีเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือสิ่งที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา ซึ่งทำให้รู้สึกว่าเออมันมีความผูกพันตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนของเขาเองแน่นอนนะเขาเขาก็ ยังรู้สึกดีกับคุณยังรักนะคะ แต่ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นต้องบอกว่าคนคนนี้เนี่ย ตอนนี้เขาก็กำลังพยายามที่จะอดทนพยายามที่จะ จัดการบางสิ่งบางอย่างในอารมณ์ในความรู้สึกของเขาค่อนข้างวุ่นวายใจพอสมควรไม่แน่ใจว่าคุณเจอปัญหามือที่สามด้วยหรือเปล่านะคะ คือด้วยหน้าไพ่เมื่อกี้นะคะ มันก็มีสามดาบขึ้นมาเนาะ สามดาบสองถ้วยเอ้ยสามดาบสองเหรียญพวกนี้บางทีมันอาจจะบ่งบอกถึงว่าไอ้ปัญหาของคุณสองคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะเกิดจากการคบซ้อนคุยซ้อนของแฟนคุณก็ได้นะคะ ซึ่งถ้ามีการปัญหาคบซ้อนมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้นะคะแฟนคุณยังไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะวุ่นวายใจ ไม่ได้อยากที่จะเลิกกับคุณ ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเขาคาดหวังว่าคุณจะอดทนรอนะคะเขาคาดหวังว่าคุณจะอดทนรอ คุณจะมีความอดทนมากพอที่จะรอว่าเออเขาจะทำยังไงจะอะไรยังไงประมาณเนี้ย ราศีมังกรราศีสิงห์ก็เด่นนะคะสำหรับคุณนะ รักต่างวัยก็เป็นไปได้นะคะเอ่อราศีพฤษภก็มา แฟนคุณน่ะมีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาทำใจในระดับหนึ่งแล้วเออแต่ว่าคุณเองก็เหมือนกันนะ เอ่อความเป็นสิบดาบของคุณรู้สึกว่าเออบางทีคุณคุณก็รู้ว่ามันอาจจะไปต่อไม่ได้ก็ได้นะคะแฟนคุณก็เช่นเดียวกันเหมือนว่าเขาก็พยายามทำใจตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ของเขานะคะอยู่ในพื้นที่ของเขาพยายามที่จะแบบว่าควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเขาพยายามที่จะแก้ปัญหา ถ้าสมมติว่าเขาคุยกับคนอื่นลับหลังคุณนะคะ มีความรู้สึกว่าเขากำลังพยายามที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องแต่ว่ามันต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงและตอนนี้อาจจะจัดการอะไรได้ไม่ไม่ได้ดั่งใจนักถ้ายิ่งถ้าคุณเจอมือที่สามอาจจะเจอมือที่สามสายแข็งเป็นลักษณะที่ว่าแฟนคุณเขาอาจจะคิดว่าเออเขาพยายามจะเลิกกับมือที่สามพยายามจะทำให้สิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องซึ่งคิดว่าคุณเองคุณก็รอสิ่งนั้นอยู่ คุณรอความถูกต้องคุณรอความ ยุติธรรมที่เขาจะหาให้คุณซึ่งเขาก็พยายามที่จะมอบความยุติธรรมให้คุณนะคะแต่ว่า คิดว่า ตอนนี้ปัญหาของเขาคือ เขาไม่สามารถจะจัดการอะไรได้เลยนะคะได้แต่รออยู่นิ่งๆแล้วก็ดูรอดูว่าเอออะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างแล้วก็หวังว่าคุณจะรอเขานะคะ ทีนี้มาดูว่าปักหลังเมษายนจะเป็นอย่างไร ปักหลังเมษายนนะคะ ได้สองดาบค่ะ ราชินีไม้ ราชินีพระจันทร์ เด็กถือเหรียญนะคะ หกถ้วย อัศวินไม้ มีความรู้สึกถึงความลังเลใจนะคะสองดาบ The High Priestess บ่งบอกถึงความลังเลใจบ่งบอกถึงคนที่ไม่กล้าจะตัดสินใจเป็นไปได้ทั้งคุณไม่กล้าจะตัดสินใจที่จะออกจากความสัมพันธ์เขาไม่กล้าจะตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาไม่กล้าตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางเดินนะคะแล้วคุณสองคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการพูดคุยนะคะ บางทีคุณเองคุณอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าจะทักเขาไปไหม จะทักไปก็อาจจะไม่กล้านะคะในช่วงปักหลังเมษายนมันเหมือนกับว่าอยากคุยแต่ว่าต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเฉยทำไมนะคะเพราะว่า บางทีเราอ่ะคุณเองคุณอยากได้คำตอบคุณอยากทักอยากถามอยากคุยเพราะว่าความรู้สึกดียังมีให้นะคะคนต้องบอกว่าคุณสองคนตอนเนี้ยความรู้สึกดีมีให้กันอยู่นะคะไม่ได้เลิกรักกันนะนึกถึงแต่สิ่งดีๆที่เคยมีร่วมกันนะคะประสบการณ์ดีๆความทรงจำดีๆความเป็นเพื่อนความผูกพันมันยังมีอยู่เต็มเปี่ยมนั่นแหละนะคะแต่ทีนี้ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างที่บอกว่าอาจจะมีรักซ้อนคุยซ้อนด้วยนะคะหรือถ้าไม่มีรักซ้อนคุยซ้อนก็ตามแต่มันบ่งบอกถึงความลังเลใจนะคะ คนอยากได้คำตอบคนอยากได้ความชัดเจนก็อยากได้นะคุณอาจจะพยายามพูดพยายามคุยกับเขาแต่อาจจะยังไม่ได้สำเร็จ ในช่วงปักหลังเมษายนคืออาจจะยังไม่ได้คุยนะคะยังคงต้องรอแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็คิดถึงซึ่งกันและกันนะคะรอจังหวะพูดคุยอย่างเดียวเลยนะยังไงก็ต้องคุยนะคะคุณทั้งสองคนเพียงแต่ว่าต้องรอความชัดเจนก่อนคุณต้องเชื่อเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณเชื่อมั่นในความรู้สึกของคุณที่ที่คุณอาจจะเชื่อลึกๆว่ามันต้องกลับมาเป็นไปได้สินะคะเพราะคุณเองคุณคิดอยู่ตลอดคุณยังตัดเขาไม่ขาดคุณยังคิดถึงเขานะคะส่วนเขาเองเขาก็ไม่ได้ลืมคุณนะเพียงแต่ว่ามันมีความลังเลนะคะ มีความลังเลมีความสับสนเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ายังไม่สามารถจะตัดสินใจได้นะคะ อาจจะต้องรอจังหวะว่าให้ถามใจตัวเองให้แน่ให้ได้ข้อสรุปให้ตัวเองก่อนว่าจะเอาอย่างไรดีนะคะต้องบอกว่าหน้าไพ่ระหว่างคุณสองคนเมื่อกี้ที่เปิดออกมาก็มีไพ่พระตอนนี้มีไพ่ฤาษีขึ้นมานั่นหมายความว่า อาจจะอยู่ในช่วงที่ต่างฝ่ายต่างยังใช้ชีวิตของตัวเองต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองต่างฝ่ายต่างต้องการคำตอบที่อยู่ในใจ คำตอบที่อยู่ในใจคุณคือเอ่อคุณยังรักเขาแต่ว่าคุณต้องพิจารณาด้วยว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะซึ่งบางทีการที่ก่อนที่คนสองคนจะมาพูดมาคุยกันก็ต้องรอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนนะคะอย่าเพิ่งพูดคุยในช่วงเวลาของเอ่อความอ่อนไหว ความไม่แน่ใจนะคะ เดอะมูน ราชินีพระจันทร์เป็นไพ่ของความอ่อนไหว อยากจะบอกว่ามีอ่อนแอด้วย แล้วก็คำตอบที่ได้รับช่วงเวลาของความที่ที่จิตใจหรือสมาธิมันฟุ้งซ่านน่ะ มันจะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน คุณต้องนิ่งก่อนนะคะ และเขาเองก็เช่นเดียวกัน เขาเองเขาก็ต้องการคำตอบ ต้องการว่า เออ เขาต้องการอะไรกันแน่ แล้วในความสัมพันธ์เนี่ย ตกลงว่ามันจะไปได้หรือเปล่า ใน ในคน คนสองคนนะคะ ซึ่งต้องรอนะคะ ซองไม้สามเหรียญ รอคุย รอปรึกษาหารือ สามเหรียญเป็นเรื่องของการปรึกษาหารือ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเปิด คำแนะนำนะคะ แปดดาบเจ็ดไม้นี่มึนตึ๊บเลยนะ ราชาถ้วยนะคะ เอ่อ อาจจะต้องอดทนต่อไปอีกหน่อยนะคะ ความเป็นนักสู้ของคุณอาจจะต้องดึงออกมา เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนคุณก็เชื่อมั่นว่าคุณจะอดทนรอเหมือนกัน ปัญหาปักหลังเมษายนนะคะ ยังไม่ได้มีทางออกนะคะ ทั้งแปดดาบทั้งเจ็ดไม้บ่งบอกถึงอุปสรรคระหว่างคุณสองคน ซึ่งยังไงก็ตามแต่คุณก็คงต้องอดทนแล้วก็สู้ต่อไป ทำไมถึงต้องสู้ต่อไป มันมีราชาถ้วย คนกลางยังไม่ตัดสินใจ ถ้ามีปัญหามือที่สามนะคะ คนกลางยังดูไปเรื่อยๆก่อน ยังเอื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่มีมือที่สาม สิ่งที่ทำให้คุณต้องอดทนต่อไปคือความรู้สึกดีที่ยังมีให้กันทั้งคุณทั้งเขานะคะ ต้องรอจนกว่าจะได้คุย ซึ่งคุณมีโอกาสที่จะพูดคุยกับเขา แล้วก็มีโอกาสที่จะจบปัญหา จะพูดคุยตกลงเข้าอกเข้าใจกันได้ด้วยดี ไอ้คำว่าตกลงเข้าใจกันได้ด้วยดี จบปัญหาด้วยดีเนี่ย มันเป็นไปได้ทั้งจบปัญหาคือคุณจะสะ ถ้าสมมติว่าไปต่อไม่ได้ คุณก็จะมีความเข้าใจที่ตรงกันว่า อ้าว โอเค เราจบแล้วนะ เราจะต่างฝ่ายต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันจะเป็นความชัดเจนที่คุณจะได้นะคะ แต่ว่ามันจะช้าหน่อยแค่นั้นเองมันจะคุณเราเราคงจะต้องรอต่อไปเรื่อยๆ มันมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความอืดๆหน่อย อืดๆเอื่อยๆหน่อยนะคะ หกถ้วยกับเอ่อราชาถ้วยกับหกไม้ ในขณะเดียวกันบางท่านนะคะ อาจจะจบด้วยดีด้วยการที่โอเคกลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาคบกลับมาคุยกันอีกครั้ง อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องรอการตัดสินใจที่ชัดเจน ต้องรอให้เอ่อทั้งคุณทั้งเขานะคะ มีข้อสรุปที่ชัดเจนให้ตัวเอง เพราะว่าต้องบอกว่าเอ่อตอนเนี้ยค่อนข้างที่จะวุ่นวาย แล้วก็สมาธิแตกซ่าน มีแต่ความ ฟุ้งซ่านวุ่นวายใจมองปัญหานี่แบบว่าไม่ได้มองทาง ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าจะออกไปทางมุมไหน ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะ จับต้นชนปลายไม่ถูก ยิ่งถ้าคนมีมือที่สามนี่แบบว่าเลือกไม่ถูกเลยทีเดียว คนกลางต้องบอกว่ารักพี่เสียดายน้องนะ คุณเองอาจจะต้องอดทนรอหน่อย ที่ต้องรอเพราะว่าเรายังสู้อยู่อะเนาะ ความรู้สึกดียังมีอยู่นะคะ นอกจากคุณจะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะไปได้ไหมล่ะ นะคะ คุณเข้มแข็งมากพอที่จะไปได้หรือเปล่า เพราะว่ามีความรู้สึกว่าปักหลังเมษายนไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกอ่ะมันมีความรู้สึกอ่อนไหวอ่อนแอแล้วก็ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ ดังนั้นอาจจะต้องต้องใช้ความเข้มแข็งมากๆนะคะ ชาวราศีเมถุนอาจจะต้องอดทนต่อไปอีกสักหน่อยนะคะ ก็ให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวช่วงปักแรกพฤษภาคมนะคะ ก็กลับมาเช็คดวงความรักกันใหม่นะคะนำไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงนะคะเอ่อก็แล้วสุดท้ายนี้นะคะแม่หมอขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ